แม้ว่า Z Flip สี่ แล้วก็ Z Fold สี่ ครับจะเป็น smartphone จอพับเหมือนกันก็จริง แต่ต้องบอกว่ารูปแบบการใช้งานนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ ไม่ได้เหมือนกับตัว Galaxy S Series ที่ซัมซุงเปิดตัวมาพร้อมกับ เอส ยี่สิบสอง มี Plus มี Ultra ที่จอใหญ่ขึ้นนะครับ แต่รูปแบบการใช้งานมันเหมือนเหมือนกันนะครับ ซึ่งทั้ง Z Flip สี่ แล้วก็ Z Fold สี่ เนี่ยไม่ใช่เลย เพราะฉะนั้นเราก็จะมา review นะครับถึงเรื่องของรูปแบบการใช้งานฟังก์ชัน และก็ไลฟ์สไตล์ว่าสุดท้ายแล้วเราควรจะเลือกเป็น Z Flip สี่ ที่เครื่องเล็กหน่อยนะครับ พับพกพาง่าย หรือ Z Fold สี่ ที่ออกแบบมาเพื่อการทำงานแบบ Multitasking นะครับ พร้อมกับแชร์ประสบการณ์ว่าถ้าคุณใช้รุ่นก่อนหน้านี้อยู่แล้วเนี่ยควรจะอัปเกรดเป็นตัวใหม่แล้วหรือยัง ในส่วนของ Samsung Galaxy Z Fold สี่ นะครับผมแม้ว่าตัวเครื่องจะมาพร้อมกับดีไซน์นะครับที่ดูแล้วมันดูแมนๆนะครับแต่ก็จะเห็นนะครับในกลุ่มของ Working Woman ในซีรีส์ก็จะมีการใช้ตัวของ Z Fold มากกว่า Z Flip นะครับเพื่อโชว์ว่าเฮ้ยมันมีฟังก์ชันฟีเจอร์ในการใช้งาน Multitasking ได้อย่างไรบ้างทำให้ Samsung ก็เลยเลือกที่จะออกตัวของสีเบจเข้ามาเสริมนะครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยนอกจากสีดำ Phantom Black มาเป็น Grey Green แล้วนะครับตัวของสีเบจเนี่ยน่าจะเป็นสีที่สว่างที่สุดและก็จะเหมาะกับผู้หญิงมากๆครับส่วนเรื่องของดีไซน์เขาบอกว่ารอบนี้เนี่ยมันบางกว่ารุ่นที่แล้ว ถามว่าบางจริงหรือเปล่า นี่บางแล้วเหรอ บางแล้วครับผม ถ้าเกิดลองเทียบกับรุ่นก่อนหน้านะครับ นี่ผมมีตัวของ Z Fold นะครับ ลองเทียบกันได้นะครับในเรื่องของขนาดนะครับ ส่วนของบานพับเนี่ยบางกันชัดเจนมากๆครับ แล้วก็เรื่องของความหนาเวลาพับแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องบอกว่ารอบนี้ดีขึ้นด้วย sizing ตัวเครื่องความสูงนะครับ ด้วยการออกแบบตัวของบานพับใหม่นะครับทำให้ความสูงความกว้างของตัวเครื่องนั้นดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เล็กลงมาทำให้จับถือได้ง่ายขึ้นบางคนก็บอกว่าทำไมตัวเครื่องรอบนี้มันดูเหลี่ยมกว่าเดิมนะครับ อันนี้ใช่ครับมันดูเหลี่ยมขึ้นจริง แต่ว่าช่วยในเรื่องของการจับถือครับทำให้กระชับมือมากขึ้น และก็ทำให้เรื่องของผิวสัมผัสเวลาที่เราจะกางหรือพับเนี่ยดีกว่าเดิมด้วย ในส่วนของฟีเจอร์การทำงานนะครับเราได้เห็นอยู่แล้วว่าตัวของ Samsung Galaxy Z Fold สี่ นั้นตอบโจทย์การใช้งานแบบ Multitasking เราสามารถเลือกเปิดใช้งานแอปหลายตัวได้พร้อมกันนะครับ การมาของ Taskbar นี่เป็นตัวจบสำหรับตัวของ Z Fold สี่ จริงๆ เพราะเราสามารถจะเลือกสลับแอปไปมาได้ง่ายกว่าเดิม ซึ่งตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกปรับใช้งานแบบไหนนะครับ ตัว Navigation Bar เขาสามารถจะสไวป์ไปมาครับสลับแอปได้ และตอนนี้ยังมีฟีเจอร์ใหม่เข้ามาเสริมครับ เราสามารถจะเลื่อน สอง นิ้วแบบนี้ปุ๊บในการแบ่งหน้าจอซ้ายขวาได้ทันทีครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกแอปที่จะเปิดอีกหน้าต่างหนึ่งครับ นี่ครับมาและ Lazada เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ก็ลองมาค้นหาไอเทมแล้วก็เช็คเรื่องของราคาว่าโปรโมชั่นแตกต่างกันหรือเปล่า มีค่าส่งหรือว่าส่วนต่างกันเท่าไหร่ เราก็อาจจะเลือกเปิดตัวของ Taskbar ขึ้นมาครับด้านล่างตรงนี้ เนี่ยครับเสร็จแล้วก็เลือกเปิดตัวของเครื่องคิดเลขขึ้นมานะครับ วางเป็นส่วนแบ่งอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ แล้วคำนวณราคากันว่าตัวไหนถูกตัวไหนแพงตอนนี้เห็น gesture ใหม่ในการลากสองนิ้วแล้วนะครับผมยังมีอีกหนึ่ง gesture ที่เสริมเข้ามาใน Samsung Lab ครับ คือเราสามารถที่จะย่อหน้าต่างเป็นตัวของหน้าต่างลอยนะครับ ด้วยการไปที่แอปแบบนี้ เสร็จแล้วก็ย่อลงมาครับจากมุมขวา ก็จะกลายเป็นหน้าต่างลอย ซึ่งเราสามารถจะเลือกปรับไซส์ได้เลยโดยอัตโนมัติกับการลากนิ้วลงมาจากที่มุมขวาบนของตัวเครื่อง ฟีเจอร์พวกนี้นะครับใช้เวลาเรียนรู้ไม่นานครับ พอใช้คล่องแล้วคราวนี้เราจะเพลินกับตัวของ Z Fold สี่ แน่นอน ส่วนพวกฟีเจอร์ที่เกี่ยวกับการพับจอนะครับผมเสร็จแล้วเอามาใช้งานแบ่งเป็นจอบนล่างประชุมกับการจดบันทึกนะครับหรือว่าหลาย ๆ ฟังก์ชันที่เราเคย demo ไปก่อนหน้านี้นะครับอาจจะให้ไปดูนะครับที่ตัวของคลิปรวมฟีเจอร์ซึ่งเราแนะนำแล้วก็สอนการใช้งานไปแล้ว ถ้าเกิดเอามารวมใส่ในนี้เนี่ยตัวคลิปมันจะยาวเป็นครึ่งชั่วโมงแน่นอน การมีหน้าจอใหญ่แบบนี้นะครับคงไม่จบแค่ไว้สำหรับการทำงานเท่านั้น เพราะว่าตัวของแอป Continuity นะครับเราสามารถที่จะเปิดพวกหนังนะครับในการรับชมเวลาต้องการจะพักเหนื่อยนะครับไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube นะครับตรงนี้เสร็จแล้วถ้าเกิดอยากดูจอใหญ่ก็แค่เปิดกางออกมาเท่านั้นครับตัวของแอปก็ทำงานต่อครับเราสามารถรับชมจากจอใหญ่ได้เลย ยิ่งถ้าเป็นแอปที่พัฒนามาเพื่อรองรับ Android หน้าจอใหญ่นะครับเวลาเปิดกางแบบนี้แล้วเราจะได้พื้นที่ในการใช้งานเพิ่มขึ้นอีกนะครับอย่างเช่นฝั่งซ้ายจะเป็นพวกเมนูให้เราเลือกสลับได้ส่วนคอนเทนต์อยู่ฝั่งขวามือครับและในการเล่นเกมครับด้วยที่จอด้านนอกหรือ cover screen ครับมันมีพื้นที่มากขึ้นนะครับติดขอบกว่าเดิมและสัดส่วนดีกว่ารุ่นที่แล้วนะครับทำให้เวลาเปิดเกมเนี่ยเราจะไม่บ่นอีกแล้วว่าโหทำไมมันแคบขนาดนี้เล่นยังไงเนี่ยแค่แคบนิ้วเดียวก็ถึงขอบจอด้านบนแล้วและอย่างที่บอกครับตัวแอป Continuity เนี่ยไม่ได้รองรับเฉพาะแอปเท่านั้นแต่การเล่นเกมก็ยังสามารถจะเปิดมากลางเล่นจอใหญ่ต่อได้ด้วยแต่นี่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าในเกมที่รองรับเนี่ยอัตราส่วนสเกลจอจะไม่ปรับนะครับแต่อาจจะมีเรื่องของ ratio หน้าจอด้านในที่มันเกือบจะเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยอาจทำให้ขอบด้านข้างในบางเกมหายไปบ้างแต่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเราก็แลกมาด้วยพื้นที่การแสดงผลและก็หน้าจอที่ใหญ่เต็มตาครับ
Legendary!
Evil shall never.
Dominating!
Disappear!
Get him!
อ๋อแล้วก็มีเรื่องของอุณหภูมิตัวเครื่องนะครับต้องบอกว่าถ้าเกิดเราใช้งานหนักๆเนี่ยส่วนที่จะเริ่มรู้สึกว่ามันอุ่นขึ้นก่อนก็คือบริเวณของส่วนนี้ครับใกล้ๆตัวกล้องน่าจะเป็นส่วนที่มีชิปเซ็ตและก็พวกโมเด็มต่างๆรวมถึงระบบของการระบายความร้อนนั่นเอง ส่วนของกล้องครับถือว่าเป็นจุดแตกต่างระหว่าง Z Flip กับ Z Fold เลยก็ว่าได้ เพราะว่าตัวของ Flip เนี่ยรูปแบบการพับทำให้มีความหลากหลายในการใช้งานตัวของกล้องได้มากกว่านะครับ แต่เอาจริงแล้วตัวของ Z Fold เองก็ดีกว่ามือถือทรงแท่งทั่วไป เพราะว่าเราสามารถที่จะกางขึ้นมา และใช้เป็น tripod หรือว่าขาตั้งได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมาะกับการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอจะถ่าย vlog เซลฟี่เป็นกลุ่มหมู่คณะ ไม่ต้องลำบากหา tripod พกไปนะครับ แต่ก็ขอเตือนนิดนึงแล้วกันนะครับผมอย่าลืมถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใส่เคสที่ตัวเครื่อง หรือไม่ได้ติดฟิล์มอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าส่วนของที่เราตั้งไว้เนี่ยมันคือตัว cover screen หรือว่าจอด้านนอกนะครับ อันนี้ก็มีความเสี่ยงถ้าเกิดว่าไปเผลอตั้งลากไปลากมาเนี่ยอาจจะมีร่องรอยขีดข่วนเกิดขึ้นได้ แม้จะเป็น Gorilla Glass Victus Plus ก็จริง แต่ว่าเรื่องของความแข็งเนี่ยพวกเม็ดทรายซิลิคอนเนี่ยก็อาจจะมีความแข็งแรงที่อาจจะขูดตัวของหน้าจอให้เป็นรอยได้เหมือนกันครับ และภาพที่ได้จากกล้องของ Galaxy Z Fold สี่เขาต้องบอกว่าดีกว่า Fold ทุกรุ่นที่ผ่านมา เพราะว่าเป็นการหยิบเอาตัวชุดเซ็นเซอร์จาก เอส ยี่สิบสอง มาใช้งานนะครับผม นอกจากเซ็นเซอร์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ก็มาพร้อมกับตัว Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็มี Telephoto สิบ ล้านที่มาพร้อมกับ Optical Zoom สาม เท่าครับ ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยทดสอบมาแล้วนะครับ ผมค่อนข้างโอเคกับภาพที่ระยะซูม สิบ เท่ามากๆ อันนี้มีความคมอยู่ detail ได้นะครับ สามารถแชร์ตามโซเชียลสบายๆนะครับ ส่วนโหมดต่างๆในแอปกล้องครับ ก็จัดมาให้เต็มไม่แพ้ Galaxy S ครับ มี Director View เปิดใช้งานหลายกล้องพร้อมกันได้นะครับ มีพวก Hyperlapse Slow Motion หรือว่า Nightography ถ่ายกลางคืนก็สว่างครับ Samsung Galaxy Z Fold สี่ นะครับ สามารถใช้งานกล้องวิดีโอความละเอียด แปด เค ยี่สิบสี่ เฟรมได้เฉพาะตัวกล้องหลักเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดต้องการจะใช้งานแบบครบทุกกล้องในคลิปเดียวกันเลยนะครับ อาจจะต้องเลือกเป็น สี่ เค นะครับ ยู เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรม เราสามารถกล้องหลังนะครับ แพนเป็นตัวของเลนส์กว้าง Ultra Wide ได้นะครับ มาเป็นเลนส์หลักนะครับ แล้วก็ตัว telephoto ครับ นี่ครับ ก็จะเก็บได้แบบนี้เลยนะครับ ต้องการจะปรับสลับเลนส์ไหนระหว่างการถ่ายทำ หรือสลับมาเป็นกล้องหน้าก็สามารถใช้งานได้ครบครับที่โหมดนี้ ส่วนของความรู้สึกนะครับหลังจากที่ลองใช้งานมาครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าใครมาถามเรื่องของการเลือกซื้อมือถือจอพับอย่าง Galaxy Z Fold แล้วก็ผมก็จะบอกอย่างแรกเลยคือเรื่องของน้ำหนักครับตัวเครื่องมันหนักกว่า smartphone ทั่วไปแน่นอน ถ้าเกิดว่าคุณใช้ Z Fold อยู่แล้วนะครับแล้วมาจับตัวนี้ต้องบอกว่าเฮ้ยมันเบาขึ้นมันจับถือสะดวกขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณมาจาก smartphone รุ่นอื่นนะครับผมก็ยังจะบอกว่าเจ้า Z Fold เนี่ยก็ถือว่าหนักอยู่ดีอีกอย่างหนึ่งที่กลุ่มคนใช้ Z Fold ครับจะชอบแน่นอนกับ Z Fold สี่ ก็คือเรื่องของสัดส่วนหน้าจอด้านนอกครับที่รอบนี้เนี่ยมันขยายกว้างขึ้นนะครับผมทำให้ตัวแอปไม่โดนบีบแล้ว การใช้งานพวกคีย์บอร์ดต่างๆ ก็สะดวกกับการใช้งานมือเดียวมากขึ้นแน่นอนนะครับการพงการพิมพ์โดยเฉพาะคีย์บอร์ดภาษาไทยนะครับตรงนี้พิมพ์สะดวกกว่าเดิม ส่วนตัวเฟรมนะครับที่เป็นเหลี่ยมเนี่ยก็ช่วยให้การจับถือตัวเครื่องนั้นทำได้ง่ายขึ้น การกางหน้าจอนะครับก็สะดวกขึ้นเพราะเรามีพื้นที่ที่นิ้วนะครับจะไปแตะแล้วก็ดึงหน้าจอออกจากกันได้ง่ายกว่าเดิมพอขอบมันเหลี่ยมกว่าเดิมและสามารถตั้งได้ง่ายขึ้นด้วย ส่วน S Pen นะครับ อันนี้ก็ดีแล้วตอบรับการใช้งานครับ ทั้งเรื่องของการเขียนหน้าจอการควบคุมตัวเครื่องต่างๆนะครับ การเซ็นเอกสารเอกสารใช่ไหมจะครอปภาพตัดต่ออะไรก็ทำได้ง่ายนะครับ แต่จะดีมากกว่านี้อีก ถ้าเกิดว่าไอ้ตัว S Pen เนี่ยรอบนี้มันจะเขียนจอด้านนอกได้ด้วย คือแอบรู้สึกว่าถ้าเกิดเราหยิบออกมาแล้วเขียนจอด้านนอกได้เลย มันจะฟินกว่านี้อีก ถ้าคุณมาจาก Galaxy Z Fold สอง ครับ รอบนี้คุณต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ เพราะว่ามีการอัปเกรดหลายอย่างครับ อย่างน้อยอ่ะคุณมาจาก Z Fold สอง คุณได้ S Pen ไปใช้งานคู่กันกับตัว Z Fold สี่ นะครับ ตัวเครื่องเบาลงทั้งสัดส่วนหรือว่าสเกลจอด้านนอกแล้วก็ด้านในครับ ที่ตอนนี้ขอบมันก็บางลงแล้วด้วยนะฮะ แถมยังมีการอัปเกรดกล้องให้ดีขึ้นอีกครับ ทั้งเรื่องการถ่ายภาพ การซูมไกล แล้วก็เรื่องของการถ่ายวิดีโอ ส่วนใครใช้ Galaxy Z Fold สาม อยู่นะครับ ผมบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะว่ามี S Pen เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้เป็นเครื่องหลักถือเครื่องเดียวแล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องที่เบาลงพร้อมกับชุดกล้องที่ดีขึ้นนะครับ ผมก็ว่ามันก็คุ้มที่จะเปลี่ยนอยู่นะครับ และนี่คือมือถือจอพับที่เราเห็นกันเต็มซีรีส์เกาหลีในช่วงนี้นะครับ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่า มันเป็นรุ่นเก่าแล้ว ในมือเราตอนนี้คือมือถือจอพับรุ่นใหม่ล่าสุด Samsung Galaxy Z Flip สี่ ครับ แม้ว่าดีไซน์ตัวเครื่องอาจจะดูแตกต่างจากรุ่นก่อนไม่มากก็จริงนะครับ แต่ว่าสัดส่วนของมันเนี่ยดู slim ลงครับ แบตเยอะขึ้นนะครับ บานพับใหม่เล็กลงกว่าเดิม ได้ชิปเซตใหม่ กล้องใหม่ แล้วก็มีสีให้เลือกใหม่ๆด้วย นอกจากสี Bora Purple ที่เป็น signature ของ บี ที เอส ครับ อุปกรณ์เสริมต่างๆ ก็มี match กันด้วยทั้งตัวของ Buds ทู Pro แล้วก็ Galaxy Watch ห้า นะครับ ยังมีสีกราไฟต์นะครับ สี blue แล้วก็สี Pink Gold นะครับที่ออกมาเป็นโทนแบบสีครีม และพิเศษไปกว่านั้นก็คือมีตัวของ Bespoke Edition ครับที่เราสามารถจะเลือกนะ custom สีได้ครับ ทั้งตัวเฟรม แล้วก็ตัวของฝาด้านบนกับด้านล่างครับ เรียกว่า mix and match กันตามใจชอบนะครับ ใครที่แบบว่ามีเรื่องของมูเตลูกันนิดนึง ต้องการจะให้มีสีเขียวเหนียวซับเข้ามาเพิ่ม เติมสีขาวสีทองเข้าไปดู Luxury นะครับ ก็สามารถเลือกจัดได้กับตัวของ Bespoke Edition จะบอกว่า Samsung Galaxy Z Flip สี่ นะครับ เป็นรุ่นที่เก็บ detail รายละเอียดของตัวเครื่องก็ได้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทาง Samsung ก็พยายามจะเน้นนะครับเรื่องของความทนทานในการออกแบบทั้งระบบของบานพับ ตัวกระจกด้านในนะครับให้สามารถทนต่อการพับได้เป็นแสนแสนครั้งนะครับ พอทำได้สำเร็จแล้วนะครับ มีการพิสูจน์มาจาก สอง รุ่นก่อนหน้า ก็ทำให้ตัวของ Samsung Galaxy Z Flip สี่ มาพร้อมกับตัวของบานพับที่ออกแบบดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับ ให้มีขนาดเล็กลงนะครับผมแล้วก็ยังสามารถทนต่อการพับได้เป็น สองแสน ครั้งเหมือนเดิม รวมถึงตัวกระจก Ultra Thin Glass สองจุดศูนย์ นะครับ รอบนี้ก็ออกแบบให้มีความแข็งแรงกว่าเดิมด้วย และการขยับมาใช้เป็นวัสดุ Armor Aluminum นะครับ ทั้งตัวของ Z Fold สี่ แล้วก็ Z Flip สี่ เครื่องนี้ด้วยครับทำให้ความทนทานของตัวเครื่องนั้นเพิ่มมากขึ้น โดยขนาดของตัวเครื่องนั้นเล็กลงกว่าเดิม นอกจากนั้นครับรูปแบบของการใช้งานตัวของ Flex Mode แล้วก็ Flex Camera นะครับ อันนี้คือเป็นจุดที่ทาง Samsung เนี่ยพัฒนาขึ้นมา เรียกว่าตอนนี้จะเป็นมาตรฐานของมือถือจอพับเลยก็ว่าได้ เรียกว่าถ้าหลังจากนี้นะครับใครทำมือถือจอพับมาแล้วทำได้แค่พับ กาง จะมาหยุดตรงนี้ไม่ได้นะครับ ไม่มีพวก Flex Mode อะไรแบบนี้ ต้องบอกว่าคุณสู้ซัมซุงยากแล้วแน่ๆ ส่วนรูปแบบการใช้งานของ Galaxy Z Flip สี่ นะครับ มันจะเหมือนกับมือถือทรงแท่ง bar type ทั่วไปครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของรูปแบบการใช้งานเนี่ยก็จะเหมือนมือถือทั่วไปเลย ไม่ต้องปรับอะไรเยอะแยะมากมายครับ แถมน้ำหนักตัวเครื่องก็ไม่ได้หนักกว่ามือถือ bar type ทั่วไปด้วย ลองสังเกตนะครับสเกลความบางความหนา คือถ้าเกิดไม่พับอ่ะก็คงไม่มีทางรู้ว่าเป็นมือถือจอพับครับ แต่ว่าความสะดวกของมันอย่างหนึ่งก็คือ พอเป็นมือถือเนี่ยที่มีขนาดหน้าจอใหญ่ขึ้นเรื่อยทุกวันนี้นะครับ บางครั้งจะหยิบใส่กระเป๋ากางเกง กระเป๋าเสื้อ มันยื่นออกมาครับมาดูน่าเกลียด ตัวของ Z Flip ก็เลยทำให้สามารถจะพับครึ่งหนึ่งได้ คราวนี้คุณจะใส่กระเป๋าเสื้อครับหรือว่ากระเป๋ากางเกงเนี่ยก็ไม่มีอะไรยื่นออกมาแล้ว และอย่างที่บอกนะครับตัวของ Flex Mode ที่ทำให้เราสามารถจะใช้งานตัวของ Z Flip สี่ นะครับเป็นทั้งกล้องและขาตั้งกล้องในตัวเดียวกันครับ คุณสามารถจะเลือกถ่ายภาพนะครับในมุมกางเครื่อง สี่สิบห้า องศานะครับเพื่อเป็นการถ่ายแบบเซลฟี่จากกล้องหน้า หรือเลือกใช้ตัวชุดกล้องหลังที่อัปเกรดขึ้นมาด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยบางคนบอกว่าเอ๊ะตัวกล้องหลัง Z Flip สี่ มันออกแบบมา สิบสอง ล้านเท่ากับตัวก่อนเลย ความแตกต่างคืออะไรครับก็ต้องบอกว่าตัวของเซ็นเซอร์หลัก สิบสอง ล้านนะครับมีการอัปเกรดตัวของเซ็นเซอร์นะครับโดยมีขนาด pixel size นะครับใหญ่ขึ้นกว่าเดิมทำให้การถ่ายภาพนะครับสามารถเก็บแสงได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการถ่ายภาพช่วงเวลากลางคืนนะครับ nightography เนี่ยก็จะเก็บแสงได้มากขึ้น ภาพก็สว่างมากขึ้นครับ ซึ่งรูปแบบการใช้งานกล้องนะครับของ Z Flip สี่ เนี่ยอย่างที่บอกเราสามารถจะใช้ตัว Flex Camera ครับในการปรับมุมองศาในการถ่ายภาพนะครับจะเป็นมุมเสย มุมกดครับถ้าเกิดต้องการตั้งแบบที่ที่สูงๆหน่อยนะครับผมหรือว่าจะเป็นลักษณะของการกางครับเป็นรูปแบบตัว V แล้วพลิกเป็นเต็นท์นะครับแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเล่นกล้องอยู่แล้วนะครับการที่พลิกมุมเปลี่ยนมุมมองกล้องนะครับเปลี่ยนองศามันเนี่ยมันจะได้ภาพที่มี perspective แตกต่างกันออกไปครับบางคนอาจจะบอกว่าถ้าเรากางแบบเนี้ยกับคว่ำเครื่องมันก็ไม่ต่างกันหรือเปล่านะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วต่างครับลักษณะที่เราวางไว้แบบนี้นะครับตำแหน่งของกล้องมันจะสูงกว่าปกตินะครับอาจจะแบบว่าบางครั้งโต๊ะมันสูงเกินไปพอถ่ายมาแล้วมันเป็นเหมือนมุมกดนิดหน่อยนะครับถ้าเราเกิดแค่พลิกตัวเครื่องครับหมุนลงมาแบบนี้ครับห้อยกล้องลงมา เรียกว่าถ้าเกิดเราสามารถปรับมุมมองของตัวกล้องกับเลนส์นะครับให้เป็นระนาบเดียวกันกับแบบแล้วก็เราจะได้ภาพที่ perspective ตรงครับไม่ผิดเพี้ยนแต่นี่ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการถ่ายภาพแบบไหนด้วยครับต้องการเป็นมุมเสยมุมกว้างเลือกใช้ตัวกล้องหลักหรือว่า Ultra Wide นอกจากตัวของ Flex Camera นะครับเรายังสามารถใช้ตัวหน้าจอ Cover Screen นะครับในการเปิดกล้องแบบด่วนๆและใช้กล้องหลังในการถ่ายเซลฟี่ได้ทันทีนะครับซึ่งตรงนี้นะครับตัวของ Galaxy Z Flip สี่ ก็ออกแบบมาให้เราสามารถจะเลือกปรับนะครับการใช้โหมดทั้งการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอถ่าย Portrait นะครับสามารถทำได้จากตัวของ Quick Cover ได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของการสลับเลนส์นะครับสามารถทำด้วยการปัดขึ้นนะครับเปลี่ยนเป็น Ultra Wide ก็ได้ด้วย ใครที่เปิดใช้งานครั้งแรกอาจจะมีงงนิดหน่อยครับเพราะว่าเรื่องของตัวเฟรมนะครับอาจจะดู crop หรือว่าซูมเข้ามานะครับแต่จริงๆแล้วเนี้ยมันคือเป็นการโชว์นะครับว่าเราถ่ายภาพส่วนไหนหน้าชัดหรือเปล่าถ้าเกิดต้องการจะดูเฟรมทั้งหมดเนี่ยก็แค่แตะหน้าจอสองครั้งครับ ก็จะเป็นการเปิดตัวของ Full Size Ratio ครับคือภาพทั้งหมดเนี่ยจะถ่ายติดอะไรบ้างถ้าเกิดไม่อยากได้ภาพแนวตั้งก็ไม่ยากครับก็แค่พลิกเครื่องครับก็จะได้ภาพแนวนอนแล้วแบบนี้ อ่าเลือกสลับเป็น Ultra Wide ครับก็ทำแบบนี้เลยก็ได้ภาพมุมกว้างมาเรียบร้อย ความละเอียดวิดีโอสูงสุดของ Samsung Galaxy Z Flip สี่ นะครับ อยู่ที่ สี่ เค นะครับ หกสิบ เฟรม แล้วก็สามารถสลับกล้องหน้ากล้องหลังไปมาได้ในระหว่างการถ่ายนะครับ ไม่ต้องคอยแบบกดหยุดแล้วก็ไปถ่ายใหม่นะครับ อันนี้เป็นการสลับกล้องหน้าไปมาระหว่างการถ่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการจะถ่าย สอง กล้องพร้อมกัน ก็มีตัวของโหมด Director View ให้ใช้งานกันนะครับ ส่วนใครที่อยากใช้งานวิดีโอให้ครบทั้ง สาม กล้องนะกล้องหลังมากล้องหน้าไปกล้องหลัง Ultra Wide ครับ ก็สามารถเลือกที่ความละเอียดเป็น ยู เอช ดี หรือว่า สี่ เค แต่ว่าเลือกเป็น สามสิบ เฟรมนะครับ ตัวนี้ก็สามารถจะสลับมากล้องหลัง Ultra Wide นะครับ แล้วไปกล้องหลังตัวเลนส์หลัก แบบนี้นะครับ ก็สามารถทำได้เลย ประมาณนี้ครับ ส่วนใครที่เล่นเกมครับ แล้วกลัวว่าถ้าเกิดเราเล่นแบบ action หนักเกินไปครับ กดแรงๆเนี่ยมันจะพังหรือเปล่า จอจะแตกไหมครับ ก็ไม่ต้องกลัวครับ Ultra Thin Ultra Thin Glass สองจุดศูนย์ ครับ มีความแข็งแกร่งมากขึ้นกว่ารุ่นที่แล้วอีกด้วยซ้ำ รอบที่แล้วไม่เคยเจอใครที่แบบว่าเล่นเกมแล้วจอแตกเพราะว่ากดเกมหนักเกินไปเลยนะครับสำหรับการใช้งานหนักๆแบบต่อเนื่องครับ จะเป็นเปิดกล้องหรือเล่นเกมก็ตามทีนะครับ มันจะมีส่วนของบริเวณนี้ครับที่อุ่นขึ้นมาก่อนนะครับ ก็จะเป็นส่วนของตัวชิปเซ็ตแล้วก็ชุดระบายความร้อนนะครับ
Legendary!
This moment will be frozen in time.
หลังจากที่ลองใช้งาน Galaxy Z Flip สี่ มาครับด้วยเรื่องของ Body Design ไม่ค่อยแตกต่างจากรุ่นเดิมนักนะครับ การที่ตัวเครื่องมันพับได้นะครับ เป็น Flex Screen กับ Flex Camera นะครับที่ตอบโจทย์การใช้งานหลากหลายมากขึ้น อย่างที่บอกมันกลายเป็นตัวของ Tripod ได้พร้อมกับกล้องในเวลาเดียวกันนะครับ แล้วก็ขนาดที่เล็กลงสะดวกการพกพานะครับ ส่วนข้อเสียจากรุ่นที่แล้วนะครับคือตัวแบตเตอรี่บางทีก็ใช้งานได้ไม่ถึงช่วงค่ำนะครับ รอบนี้ Samsung อัปเกรดขึ้นมาเป็น สามพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ก็ทำให้เราสามารถใช้งานได้ทั้งวันแล้วสักทีหนึ่งส่วนใครที่แบบใช้งานรุ่นก่อนอยู่แล้วนะครับ เอ๊ะควรจะเปลี่ยนมาเป็น Z Flip สี่ แล้วหรือเปล่านะครับ ด้วยความที่รูปแบบการใช้งานมันต่างกันน้อยมาก ถ้าคุณใช้ตัว Flip รุ่นแรกเลยเนี่ย อันนี้ควรจะเปลี่ยนอยู่แล้วครับ เพราะมันผ่านมา สอง รุ่นแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ตัวของ Z Flip สาม อยู่นะครับ ต้องบอกว่าฟังก์ชันที่เป็นส่วนของตัว cover screen การปัดหน้าจอเปลี่ยนโหมดกล้องเนี่ย มันเป็นฝั่งของซอฟต์แวร์ครับ แต่ก็จะมีเรื่องความแตกต่างบางอย่างที่เป็นเรื่องของฮาร์ดแวร์โดยตรง อย่างเช่นเรื่องของตัวเซ็นเซอร์กล้องหลักครับ ที่อัปเกรดเรื่องของตัว Pixel Size ขึ้นมา เป็น หนึ่งจุดแปด ไมครอนทำให้สามารถถ่ายภาพแสงน้อยได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ รวมถึงตัวของแบตเตอรี่ที่ให้ความจุมากขึ้นนั่นเองครับ และนี่ก็เป็นการ review นะครับเรื่องของฟังก์ชันและก็ฟีเจอร์การใช้งานกับ smartphone จอพับ สอง รุ่นจาก Samsung ครับนั่นก็คือ Z Flip สี่ และก็ Z Fold สี่ นั่นเองครับ ก็เห็นว่าทั้งคู่เนี่ยมีรูปแบบการใช้งานที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะเลือกซื้อแล้วก็อาจจะต้องมาลองเช็คเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์ที่แตกต่างกันก่อนในคลิปของเรานะครับ โดยเฉพาะถ้ามีคำถามนะครับอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษเกี่ยวกับรุ่นไหนก็คอมเมนต์แจ้งกันมาได้เลยนะครับว่าแต่ว่าตอนนี้คุณคิดได้หรือยังครับว่าคุณจะอยู่ทีมของ Z Flip สี่ หรือว่า Z Fold สี่ นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง droidsans ด้วยกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ผมพัดแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ ถามผมหรือเปล่า ผมก็ต้องทีม เลือกไม่ถูกเหมือนกัน